มาให้พี่น้องได้ดูครับ เป็นการสลับกับมวยรุ่นเล็กๆให้หลากหลายอรรถรสหลากหลายบรรยากาศในการรับชมนั่นเองครับ
นี่ดีกรีคู่ค้ำนะครับ แดงนี่เป๊ปซี่น้ำเงินกุมารเงินครับ คู่แฝดกับกุมารทองครับ กันทะลักกับศรีรัตนะนะครับ
กุมารทองแดงกุมารตะกั่วมีไหม <laughs> มีแต่กุมารเงินกับกุมารทองนะครับ
นี่เป๊ปซี่วันนี้มาหนาบึกเลยครับ
เพชรพยัคฆ์ใช่ไหม อ่ะคุณผล อ่าผลมาเอาส่วนต่างขึ้นเด้อผลเด้อ อ่าน้องผลนะครับมารับส่วนต่างขึ้นด้วยนะครับ โอ้เสียงดังฟังชัดครับล้มแต่ละทีครับเสียงดัง <laughs> เอกทึกคลึกโครมเลยครับ วันนี้กางเกงสวยด้วยนะครับทางด้านมุมแดงครับเป๊ปซี่ครับ
ในได้สองร้อยเลยล็อกบนล็อก สิล็อกที่เราต้องรอว่ายานเสียอยู่ สามหนึ่งครับ
อ่ะคู่ต่อไปก็อย่าช้านะครับให้ขึ้นมาด้วยความรวดเร็วครับหน้าที่ของเพชรพยัคฆ์สอนครตูมนะครับกับสิงห์ทองน้อยตัวเป๋มวยไทยครับ อยู่ในสภาพพร้อมเข้าไว้ครับตามด้วยปกป้องอประเสริฐครับกับสุดสาครสิทธิ์เจเสริมนะครับ
แข่งยอดเลยนะครับ สุดสาครในบางแล้วพันห้านะครับให้ปกป้องเก็บมานะครับ ยกที่สองครับ แดงนี่เป๊ปซี่ครับ เป๊ปซี่อประเสริฐเดิมครับเป๊ปซี่เสือเก่งเมืองกาญ นี่โปรโมเตอร์วันที่สิบสี่เมษายนครับเสือเก่งครับ แฟนๆที่ห้ามพลาดเลยนะครับ
อ้าว
ประสานคู่มวยโดยสสิงห์ประภา
อ่ะมาดูครับสถานการณ์บนเวทีตอนนี้ เป๊ปซี่โอ้โหนี่ครับ ไอ้เจ้าน้ำหวานเลยครับนี่ แข้งซ้ายครับยังบังได้ครับอาบังยังอยู่ครับ ยกต้นๆนี้อาบังยังไม่ไปขายถั่วขายมุ้งว่ากันเถอะ เอาละครับขวาไป เป๊ปซี่ขยับแม่ยังไม่ ได้จังหวะครับ เป๊ปซี่กับกุมารเงิน กุมารเงินกุมารทอง กุมารเงินวันนี้จะได้เงินไหมครับ เทโอ้ยทำเป็นง่ายเลยครับเป๊ปซี่ลูกนี้ ชิงไหวชิงพริบครับเอาเหลี่ยมเอาเชิงมาช่วยด้วยนะครับเป๊ปซี่ เอาละครับขยับเข้าไปครับ โดนถีบออกมาก่อนครับแหมทำลายจังหวะของเป๊ปซี่เอาไว้ครับ เอาละครับยังไม่เข้าครับ ยังบังได้ครับเก็บอาวุธได้อยู่ครับกุมารเงิน แหมคู่นี้ น่าจะเป็นละครชีวิตแล้วครับท่านผู้ชม ดูกันยาวๆเอาละครับลุกหลวมไม่ได้ครับเจอสวนทันทีครับ สายตาลีลาเหลี่ยมเชิง ไอ คิว สมองมวย ถือว่าไม่เป็นรองใครครับคู่นี้ พักสักครู่ก่อนครับ หลังจากคู่นี้ครับไปดูเพชรพยัคฆ์สอนครตูมกับสิงห์ทองน้อยตัวเป๋มวยไทยนะครับ แล้วก็จะตามด้วยปกป้องกับสุดสาครครับ สดใสกับหนุ่มอบต แล้วก็มวยหญิงเลยครับเพชรสายฝนชนกับกิ๊บเก๋เลยครับ ตามด้วยศิลาชัยกับเพชรพายุ ลูกเสือกับฟ้าสังหารนินจาเต่าเพชรสายฟ้า ธงสะบัดอัดพันชัยและวันพิชิตฟินกับซุปเปอร์เอ็กซ์ ตามลำดับที่ไล่ไว้นะครับนักมวยเตรียมพร้อมตามนี้ครับ
เลขเลข เลข หาสองถือวันสี่พันเลยเนาะ
หาหนึ่ง หาหนึ่งสี่พัน มันมวยมันบ่กดให้มวยปล่อยหลัก ปล่อย ปล่อยหาว่าต้องกดที่บ่กด ปล่อยหลักหลักจากมึงไปก่อนนี่ เมื่อจะภาพรับแล้ว ทำเมื่อจะภาพ เขาเอาเขากดให้ที่เขาก็เอา ปล่อยหลัก เสียมาหมื่นสามแต่เขาหมื่นสามเสียผู้เรื่องสองหมื่น
เดินทางมาถึงยกครึ่งทางครับท่านผู้ชมครับแม่ทางด้านเป๊ปซี่ครับแดง น้ำเงินก็กุมารเงินหนึ่งออโต้ครับ กุมารเงินเป็นฝ่ายเปิดเกมแล้วครับชวนขยับพื้นที่กระชับเข้าไปเรื่อยครับ แข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ครับ เป๊ปซี่เข้าไปขวางยังตีไม่ได้ครับเซ ไล่แขน อาจารย์ชัยณรงค์ใจตรงครับแยกออกมา ดูสรีระบนเรือนร่างแกสวยงามทีเดียวครับทางด้านกุมารเงิน เอาละครับดักเสียบด้วยเข่าขวาครับ แทง ยัดขวาก็ไปทีนึงโอ้ยทางด้านเป๊ปซี่
อ้าวซ้ายมาเหมือนกันกุมารเงินครับรุ่นพี่ครับแดงนี่รุ่นน้องพิวทิศ
อ๋อ น้องไม่กลัวพี่นะครับตอนนี้
โอ้หน้าอกนี่มีรอยสักด้วยกันทั้งคู่ครับ
สรีระเป็นความชอบส่วนตัวครับ
แดงนี่รุ่นอะไรพี่อุทิศ
น่าจะเป็น พญาเสือโคร่ง
ส่วนน้ำเงินนี่น่าจะเป็นอินซี อินซีหรือนกฮูก
อ่าแล้วแต่
โอ้ฮุกซ้ายครับเสียบขวาคืนครับเป๊ปซี่ หนึ่งหมื่นนะครับคู่นี้ ซ้ายมาคืนขวาครับกุมารเงิน
โอ้ย ขวามาอีกแล้วครับ อย่าหลุดอย่าหลวมครับโดนกลางหลังไปทีแล้วครับ กุมารเงินเอาคืนโดนที เอาครับเสียจังหวะเล็กน้อยครับ จะเข้าไปออกอาวุธโดนตีบสกัด กุมารเงินก็ไม่กลัวนะครับขยับเข้าไปต่อยลำตัว เสียบขวาคืนมาครับเป๊ปซี่ เอานะครับแข้งซ้าย
เดินแล้วครับรุ่นพี่ครับกุมารเงินอ้าวขวาไปครับ นี่ซ้ายมาเป๊ปซี่
เฮ้ย โอ้โห รุ่นพี่ไม่กลัวไม่ไม่กลัวรุ่นน้องรุ่นน้องก็ไม่กลัวรุ่นพี่ครับ
แดงนี่ได้ใหญ่น้ำเงินนี่ได้เก๋าครับ หมดยกที่สามนะครับ
น่าดูครับคู่นี้ต้องลุ้นกันต่อเลยครับยาวๆครับ
คู่ต่อไปนี่ก็เพชรพยัคฆ์สอนครตูมกับสิงห์ทองน้อยนะครับ
ทางด้านสิงห์ทองน้อยยังมีเพิ่มอีกนะครับ ทางด้านเพชรพยัคฆ์ถ้า สนใจก็เก็บมาด้วยครับหนึ่งพันนะครับ สิงห์ทองน้อยยังมียอดให้อยู่นะครับถ้าสนใจครับทีมงานอาจารย์อิทธิศักดิ์ ทีมงานพรรคชาตินะครับ จากนครตูมครับ หลังจากเพชรพยัคฆ์กับสิงห์ทองน้อยครับจะเป็นปกป้องอประเสริฐนะครับกับสุดสาครสิทธิ์เชื้อเสริมนะครับ เตรียมไปด้วยนะครับสดใสกับหนุ่มอบตครับ
แล้วก็สุดสาครในวางแล้วพันห้านะครับ ให้ทางด้าน ปกป้องเก็บมานะครับ
อ่ะไม้สีน้ำเงินนี่ฐานขึ้นสีแดงแล้วนะครับ ทีมงานก็เตรียมฐานมาเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ มาตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับคู่นี้น่าติดตามอย่างยิ่งครับ ผ่านไปสามยกครับยังมองไม่ออกบอกไม่ได้ครับต้องลุ้นกันต่ออีกสองยกใหญ่ๆครับ ยกที่สี่เริ่มนะครับแดงก็เป๊ปซี่สิงเสือเก่งเหมือนกัน
โอ้ต้องบอกว่าลูกทีมนี่กระเด็นกระดอนครับแหม ลูกน้องนะครับเป๊ปซี่ครับตอนนี้ได้ใหญ่ครับ
อ้าวกุมารเงินว่ายังไงกุมารเงิน
ยกสี่ยกสำคัญครับหนึ่งหมื่นครับ พยายามถีบด้วยซ้ายครับโอ้แข้งขวามาเป๊ปซี่ใกล้กับแข้งขวาไม่ได้ขวาเหมือนกันครับ โอ้ซ้ายมาครับ นี่ก็ชวนลูกน้องทะเลาะแล้วครับกุมารเงิน โอ้ซ้ายมาตรงนี้ขวาครับโอ้ แหม ก็ถือว่าชุดนี้ครับ ทางด้านกุมารเงินนี่ทำได้ดีครับเอาซ้ายมา โอ้วิ่งเข้าใส่แล้วครับเป๊ปซี่ครับ
โอ้วิ่งไล่เข้าไปแกก็ถอยสลับทีเอาเอายังกันได้อยู่ครับ
ลูกขาวๆนี่
โอ้แทง
ชวนทะเลาะนะครับกุมารเงินก็เอาขวาไปครับเกี่ยวแม่ยังไม่ลงครับโอ้งัดด้วยเข่าขวาครับ แม่โดนเทซะแล้ว
รุ่นพี่ท้ารุ่นน้องครับเสียงดัง อึกกระทึกเลยครับ
เอาออกแล้วครับ นี่ครับนี่พยายามอุ้มครับแม่โดนหักครับ แม่ต้องบอกว่าใหญ่เหลือเกินครับเป๊ปซี่ครับ
ดูครับทางด้าน กุมารเงินบอกว่าใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วครับ จะเจออีกจะเป็นไรไปพยายามจะครับ แข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้ เอาละครับกุมารเงิน โอ้โหเท เตะแล้วโดนจับเท ยืนขาเดียวครับโอกาสล้มมีสูงเลยครับ เตะแล้วโดนจับครับ
หมดยกที่สี่นะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเสี่ยโจนะครับภูพานเนื้อย่างนะครับวันนี้ก็มาสนับสนุนทีมงานโปรโมเตอร์ครับรองประสิทธิ์รัตนวันแล้วก็เสี่ยบุญเพชรเชิงชายนะครับต้อนรับด้วยนะครับเสี่ยโจภูพานเนื้อย่างนะครับ
หลังจากคู่นี้ก็เป็นหน้าที่ของเพชรพยัคฆ์กับสิงห์ทองน้อยนะครับอยู่ในสภาพพร้อมนะครับปกป้องกับสุดสาคร สุดสาครมาหมื่นห้าครับไม่ทราบว่า ปกป้องนะครับไม่เก็บมาด้วยนะครับ
พันห้าครับพันห้า
พันห้าพันห้าเก็บมาด้วยนะครับ หลังจากปกป้องกับสุดสาครครับจะเป็นสดใสกับหนุ่มอบตนี่ก็แจ้งยอดมาด้วยนะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้นะครับไปเจอกันที่บ้านปราสาทนะครับ ตำบลปราสาทห้วยทับทันนะครับ นี่ก็เป็นรายการใหญ่นะครับ เพชรกลางนาสิทธิ์กำนันนิรันดร์กับแจ็คแดงพนมดงรักจันนี่ลุมหานาคกับรุ่งรัตน์ตุ้มพันเปอร์เซ็นต์ศักดิ์มงคลตุ้มพันเปอร์เซ็นต์กับนินดำเกียรติเมืองปรางนะครับเลิศศักดิ์เกษตรอินทรีย์กับเพชรนครสิทธิ์ครูนิดแฟนประแท้นี่ห้ามพลาดครับพรุ่งนี้ นี่เจอกับ รุ่งภูธรอาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขยับเข้ามาครับทีมครับยกสุดท้ายครับ ทางด้าน
ภาษามวยนี่เกม บีบให้กุมารเงินต้องเดินนะพี่อุทิศนะ
เออไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ ดูครับหาจุดเปลี่ยนให้เจอครับกุมารเงิน อย่าลืมว่าประตูสวรรค์ไม่เคยปิดอยู่แล้วนะครับ <laughs> อยู่ที่ว่า เราจะไปถึงไหมประตูสวรรค์ครับ เอาครับนี่ครับทีบได้ทีบไป
หมัดครับอาวุธแม่ไม้มวยไทยนี่ส่วนมากในยกห้านี่ ไม่มีอะไรจะเสียเลยต้องเสี่ยงหมัดนะพี่อุทิศ
ลูกระเบิดแล้วครับต้องบอมอย่างเดียวครับ หมัดเช็คบินหมัดปาฏิหาริย์หมัดพระเจ้าอะไรครับ อ่า
จบยกสุดท้ายนะครับนี่ครับสปิริตน้ำใจนักกีฬาครับรุ่นน้องรุ่นพี่
อ่ะ รุ่นน้องคารวะรุ่นพี่ครับเป็นธรรมเนียมประเพณีอันดีงามครับ และแล้วครับตอบสุดท้ายครับจากสามชัยให้คะแนนครับ
ชูมือให้กับมุมแดงครับเป๊ปซี่เสือเก่งเมืองกันนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนกุมารเงินหนึ่งออโต้ครับ
เงินทองจ่ายกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมครับ
อ่ะ อ่ารับด้านล่างเลยนะครับ
แล้วก็คู่ต่อไปครับตามมาติดๆเลยครับเป็นพยัคฆ์สอนครตูมกับสิงห์ทองน้อยตัวเป๋มวยไทยพร้อมแล้วเชิญบนเวทีครับ
แล้วก็ทีมงาน เพชรพยัคฆ์นะครับมาสนใจไหมหนึ่งพันนะครับทีมงาน สิงห์ทองน้อยนะครับมีเพิ่มหนึ่งพันนะครับ มีไม่มีก็ส่งสัญญาณแจ้งด้วยนะครับ